ทั้งสิบ
ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายสมเพชร จ้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเป็นประธานในพิธีเททองหล่อ พระร่วงประทานพร ขนาดสูง 2.60 เมตร องค์ประธาน ณ ที่พักสงฆ์สวนสรรพสิ่ง บ.นาเจริญ หมู่ที่ 16 ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี นายเสถียรทองสวัสดิ์ ประธานเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกล่าวว่า พระร่วงปางยืนประทานพร มีความสูง 2.6 เมตร สร้างไว้เพื่อเป็นองค์ประธาน เป็นปางห้ามญาติ ที่มีเนื้อทองเหลืองจำนวนกว่า 820 กิโลกรัม มีทองคำ 6 บาทและ 1 สลึง คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงสิ้นเดือนเมษายน 2565 นี้ เพื่อเป็นศูนย์รวมใจของที่พักสงฆ์สวนสรรพสิ่ง สร้างความสงบให้กับจิตใจ แก่ผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงาน ซึ่งการบริหารจัดการแปลงเกษตรทั้งหมด ถูกประยุกต์มาจากหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ร่วมกันกับความฉลาดทางความคิด โดยสวนสรรพสิ่งเป็นสวนที่มีการทำเกษตรทฤษฎีใหม่แบบประยุกต์ โดยใช้พื้นที่1ไร่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่จำกัด โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วน ได้แก่การทำนาปลูกผัก ประมงน้ำจืด ปศุสัตว์ และที่อยู่อาศัย ใช้หลักในการจัดระบบนิเวศให้เกิดความสมดุล และเกื้อกูลกันตามธรรมชาติ พึ่งพาอาศัยกันโดยปราศจากการใช้สารเคมีใดๆ นำสิ่งที่มีอยู่มาแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าโดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ในด้านการเกษตรให้เกิดประโยชน์สูงสุด สวนสรรพสิ่งนับเป็นสวนที่มีผู้เข้าศึกษาดูงานมาแล้วหลายหมื่นคน โดยได้มีการฝึกปฏิบัติในสถานที่จริง ให้รู้จักการประยุกต์หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ มาใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่1ไร่ โดยจัดการฝึกอบรมและทดลองทำแปลงนาด้วยตัวเอง ตามหลักสูตรเป็นระยะเวลานาน 5 เดือน ส่งเสริมความฉลาดทางเกษตรกรรม เพิ่มรายได้และสร้างความมั่นคงทางอาชีพ รวมทั้งนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอด ประยุกต์ใช้ให้มีความหลากหลาย ซึ่งจะสร้างความมั่นคง สร้างรายได้ต่อตนเอง ครอบครัว และสังคมต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจสามารถมาศึกษาเรียนรู้ได้ที่สวนสรรพสิ่ง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านนาเจริญหมู่ที่ 16 ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่นายเสถียรทองสวัสดิ์ หมายเลขโทรศัพท์ 081 062 5087 และ 082 415 9966
ยันโต ภ โพธิตังสัตโนสมโหตจะสเยปะกินัง มังปะเยติเตปะทากินาปะทากินัง นโลภะสาปะโพธานัง ปัตตปะโมตังสมุติตัง สมโหตตเยภะรมจา สปทากินังกายกัมมัง ทิเน
ท่าน
ท่าน
สกุล
พระพิพัฒน์ โอภาส ขอที่เกียรตินะครับที่เกียรตินะผู้นายะโสธรนะครับท่านนิกรที่เกียรตินะครับท่านครับแล้วก็